ตามด้วยขบวนกองร้อยที่ 40 ชุมพรนำทางท่านร่วมกับขบวนกองร้อยที่ 40 นคร
กระผมร้อยโทดนัยจันทองเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 44 ร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดชุมพร มากระทำพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธ
มณฑลทหารบกที่ 44 หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันพันเอกหญิงประภาศรี ตันศิลา รักษาราชการแทนหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 44 และผู้เข้ารับการตรวจกลางเดือนพฤษภาคม 2568 นั้น โดยผู้บัญชาการทหารบก ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ได้กรุณาอนุมัติโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งเนื่องจากเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กรุณากล่าวเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธศักราช 2568 และกล่าวให้โอวาทกับกำลังพล
ท่านรองผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 44 ผู้บังคับหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ถือเป็นภารกิจสำคัญ เร่งด่วน ในพื้นที่ทุรกันดาร ที่ประสบภัยแล้ง ด้วยการระดมถังบรรจุน้ำ ให้ประชาชนที่กักเก็บน้ำ การซ่อมและปรับปรุงบ่อบาดาล ให้เป็นภาคสาขาชุมพร พร้อมด้วยส่วนราชการทุกภาคส่วนในจังหวัดส่วนท้องถิ่น จึงได้จัดพิธีเปิดโครงการราชประจำปี 2568 ขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสพิธีในวันนี้ และขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งพระบันดาลพระราชทานพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยพยันตรายทั้งปวง วันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2568 ณ บัดนี้
บีบแตร ดับเครื่องยนต์
ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ ครับซึ่งส่วน นายกนพพรอุสิตนะครับในองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรวันนี้ก็ มีทาง ท่านหัวหน้าวัฒนาปัจฉิมเพชรนะครับหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับได้นำ ถัดมาก็มีทั้งในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชุมพร นะครับ โดยทางท่านผู้จัดการทวิตแสงพิรุณนะผู้จัดการพรโพธิยะนะครับผู้ช่วยปฏิบัติการการบำรุง การศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่ 1กองพันทหารราบที่ 22โดยศูนย์นักศึกษาวิทยามณฑล หน่วยแล้วนะครับ ช่วงนี้นั้น ผมก็จะขออนุญาตนะครับในส่วนของ การประสานการปฏิบัตินะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญกำลังพล นะครับที่ได้รับการพบปะจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ท่านประธานพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับก็จะเดินกลับ มานั่งที่นั่งรับรองใน ขบวนจากทาง ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ตามด้วย เทศบาลตำบลวังไผ่นะครับเทศบาลตำบลบางหมาก ตามด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับ วันนี้ทาง ท่านหัวหน้าวัฒนาปัจฉิมเพชรนะครับหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่าน ก็ พรนะครับผ่านหน้าท่านประธานพิธีตามด้วย แขวงทางหลวงชุมพรนะครับวันนี้ก็มีทาง นาย ปรีชาเดชพินนะครับ นำคณะมาตามด้วย สปานะครับรองผู้บัญชาการ ผู้จัดการนะครับนายบริษัท สำนักงานบริการส่วนภาคจังหวัดชุมพร นะครับ กำลังพลทั้งหมด 20 นายนะครับนำโดยท่านตำรวจเอกจารุทัศน์ทองแดงครับ นำด้วยหน่วยทหารพัฒนานะครับพันโทภานุพงศ์ดาวแก้วครับ แล้วก็ ภายในพื้นที่ใต้เขตคำสั่งครับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานราชที่1ชม แล้วก็ รถพยาบาลนะครับรถฉุกเฉินจากทางโรงพยาบาลค่ายเขตอุดมศักดิ์ของเรานะครับ
แล้งนะครับ ปีนี้ก็จัดเป็นประจำเช่นทุกปีนะครับ ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ 44 นะครับ ก็เป็นแม่งานในการรวบรวมกำลังพลนะครับบูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งในเรื่องของบุคลากรและเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ซึ่งเราจัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เป็นประจำทุกปี ซึ่งในขณะนี้ก็เข้าสู่ฤดูแล้งตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับ ทุกหน่วยงานที่มาร่วมกันในวันนี้ก็จะได้พร้อมใจกันไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับ ในเรื่องของทั้งน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรก็จะมีหน่วยงาน ที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจึงเน้นให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคกับพี่น้องประชาชนครับ
ขอช่องทางในการ request ร้องขอความช่วยเหลือให้กับประชาชนนิดนึงครับมี
ครับ เนื่องจากเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนสะดวกติดต่อหน่วยราชการไหน สามารถติดต่อได้เลยนะครับ หรือโทรศัพท์นะครับ 1784 นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ สายด่วนนิรภัย 1784 สามารถติดต่อได้ นะฮะ ทุกพื้นที่ครับ ขอบคุณครับ
มาครับ
ครับ